ตั้งแต่วินาทีแรกที่ภาพหลุดของ Yaris Cross รุ่นใหม่โผล่ขึ้นบนโลกออนไลน์ผู้คนต่างสงสัยว่าทำไมมันดูใหญ่ขึ้น ดูดุขึ้นและดูมีคาแรคเตอร์เหมือนลูกผสมระหว่าง RAV สี่ กับ Corolla Cross และเมื่อได้เห็นตัวจริงใกล้ๆความรู้สึกนั้นชัดขึ้นทันทีเพราะ Toyota ออกแบบทุกเส้นทุกมุมให้มันดูโตขึ้นแต่ยังคงเป็นคอมแพคที่เหมาะกับเมือง เป็นความลงตัวที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ด้านหน้าเป็นไฮไลท์ที่เปลี่ยนไปมากที่สุด ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมเรียงตัวแบบพลิ้วดุๆให้บุคลิกที่ดูเท่และทันสมัยกระจังหน้าถูกขยายให้กว้างขึ้น ลึกขึ้นและลวดลายใหม่แบบตาข่ายที่ให้ feel พรีเมียมกว่าเดิมมาก มันดูเหมือนโตโยต้าไม่อยากให้ Yaris Cross เป็นรถเล็กเรียบร้อยอีกต่อไปแต่เป็นรถที่กล้าประกาศความมั่นใจของตัวเองบนถนน มองมาข้างๆตัวรถจะเห็นเส้นสายที่คมชัดขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแบบ SUV จริงจังล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูสมาร์ทและโดดเด่นกว่ารุ่นก่อน หลังคาแบบลอยตัวหรือ floating roof ถูกทำให้เนียนกว่าเดิมตัวรถดูเตี้ยลงเล็กน้อยทางสายตาทำให้โปรไฟล์ด้านข้างของรถดูสปอร์ตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้ผ่านพื้นผิวแบบต่างๆได้ดีขึ้นเหมาะกับทั้งใช้ในเมืองทางต่างจังหวัดหรือเส้นทางผจญภัยเบาๆ เดินไปด้านหลังไฟท้ายเลดแบบใหม่เชื่อมต่อด้วยเส้นไฟยาวเต็มความกว้างของท้ายรถ ให้ภาพลักษณ์ที่ดูแพงและทันสมัยกันสุดๆกันชนด้านหลังดีไซน์หนาขึ้นสปอยเลอร์ยาวขึ้นลวดลายทุกส่วนถูกจัดวางอย่างมีสไตล์จนรู้สึกได้ทันทีว่า Yaris Cross รุ่นนี้ไม่ใช่แค่ minor change แต่มันคือการยกเครื่องใหม่จริงๆ เมื่อเปิดประตูเข้าห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่าความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแดชบอร์ดใหม่กว้างขึ้นวัสดุภายในถูกปรับให้ดูดีและนุ่มนวลขึ้น จอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง หรือ สิบสองจุดสาม นิ้วให้ภาพคมชัดและตอบสนองเร็วมากรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto ไร้สายระบบรถเชื่อมต่อออนไลน์ฟีเจอร์ใหม่ต่างๆอีกเพียบรวมถึงหน้าปัดดิจิทัลที่ปรับธีมได้ตามใจ เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้ support ดีขึ้น นั่งสบายขึ้นจะเดินทางไกลหรือขับในเมืองก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้น พวงมาลัยใหม่จับถนัดมือขึ้น และมีการเดินด้ายที่ดูพรีเมียมกว่าเดิม ห้องโดยสารยังถูกเก็บเสียงดีขึ้น เสียงลมน้อยลงเสียงยางเบาลงทำให้บรรยากาศภายในเงียบและผ่อนคลายกว่าเดิมมาก เพลงเพราะขึ้นเสียงคุยในรถได้ยินชัดขึ้นทุกมุม พื้นที่โดยสารด้านหลังถูกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากการปรับฐานล้อให้ยาวขึ้นทำให้ผู้โดยสารนั่งได้สบายกว่าเดิม พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ขยายขึ้นเล็กน้อยเหมาะกับการเดินทางครอบครัวหรือคนที่ชอบขนของ จุกจิกต่างๆ เช่นช่องเก็บของใหม่ที่วางแก้วรุ่นใหม่ช่องชาร์จมือถือแบบไร้สายและคอนโซลกลางใหม่ล้วนทำให้การใช้งานรถสะดวกขึ้นจริง ๆ ส่วนของเครื่องยนต์โตโยต้าจัดตัวเลือกไว้หลายแบบตามแต่ละประเทศ ไฮไลท์แน่นอนคือระบบไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้ทั้งความประหยัดความเงียบความนุ่มนวลและแรงบิดช่วงต้นที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน แบตเตอรี่ใหม่ให้กำลังไฟมากขึ้นทำให้รถออกตัวดีขึ้นและวิ่งในเมืองด้วยไฟฟ้าได้บ่อยขึ้นแบบลื่นไหล สำหรับบางประเทศที่ยังต้องการเครื่องยนต์เบนซินล้วนโตโยต้าก็มีตัวเลือก หนึ่งจุดห้า ลิตรปรับจูนใหม่ให้ประหยัดขึ้น และยังมีรุ่นเบนซินเทอร์โบไมล์ไฮบริดสำหรับคนที่อยากได้ความแรงเพิ่มเติม ระบบเกียร์มีทั้ง ซี วี ที และเกียร์อัตโนมัติแบบ Direct Shift ตามสเปคตลาดนั้นๆ ประสบการณ์การขับขี่ดีขึ้นเยอะมาก พวงมาลัยรู้สึกหนึบตอบสนองคมกว่าเดิมระบบกันสะเทือนปรับใหม่ให้เก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น รถนิ่งขึ้นเวลาเลี้ยวหรือเข้าโค้งเร็วๆช่วงล่างให้ความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่ยังคงความคล่องตัวแบบรถเล็ก โตโยต้าบอกว่าปรับโครงสร้างตัวถังให้แข็งแรงขึ้น ลดการโคลงตัวและเพิ่มระบบควบคุมการยึดเกาะถนนให้แม่นยำกว่าเดิม ด้านระบบความปลอดภัย สองพันยี่สิบหก Yaris Cross มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มีทั้งระบบเตือนชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนการเตือนออกนอกเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันระบบตรวจจับจุดอับสายตาและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านท้าย
สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถอเนกประสงค์เก้าที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานานมาก
เรียกว่าครบแทบทุกระบบที่รถ crossover ขนาดเล็กควรมี
และในที่สุดปีสองพันยี่สิบหก Isuzu ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่ปรับโฉมทั้งภายนอก
ที่เซอร์ไพรส์คือ Toyota เพิ่มโหมดช่วยการขับขี่บนเส้นทางลื่นหรือเนินชัน ทำให้รถขนาดเล็กคันนี้มีความสามารถลุยได้ดีเกินตัวยิ่งรวมกับแรงบิดของระบบไฮบริด
ภายในระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีและความสบายในการเดินทางแบบจัดเต็ม ในชื่อ Isuzu เก้า Seater รุ่นปีสองพันยี่สิบหกที่บอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่ที่สุดแห่ง
ก็ทำให้ใช้งานในสถานการณ์จริงได้คล่องตัวขึ้นมาก สิ่งที่ทำให้ Yaris Cross รุ่นปีสองพันยี่สิบหกพิเศษที่สุดไม่ใช่แค่ดีไซน์ใหม่หรือเทคใหม่แต่คือความลงตัวของทุกอย่างทั้งดีไซน์การขับขี่ฟีเจอร์ความประหยัดความสบายและความเป็นรถที่ดูดีแต่จับต้องได้จริง
ปี ใครที่กำลังเล็งรถเดินทางไกลรถใช้งานทนานหรือรถสำหรับธุรกิจรับส่งผู้โดยสาร รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าและน่าสนใจแบบสุดๆเริ่มกันด้วยดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนใหม่หมดทั้งคัน
คนรุ่นใหม่คนทำงานครอบครัวเล็กคนขับในเมืองหรือแม้แต่นักศึกษาก็สามารถใช้รถคันนี้ได้แบบลงตัวและสนุกกับมัน
เส้นสายด้านหน้าคมชัดกระจังหน้าดีไซน์ทรงกว้างแบบใหม่ทำให้รถดูภูมิฐานขึ้น ไฟหน้าเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ที่ดูทันสมัยกว่าเดิมทั้งสว่างกว่าคมกว่าและช่วยให้มองเห็นใน
และถ้าคุณเป็นสายแต่งโตโยต้าก็จัดของเล่นมาให้เพียบทั้งสีตัวถังใหม่ชุดแต่งแบบ two-tone package แบบดำรอบคัน
ตอนกลางคืนได้ดีขึ้น
Black Edition
ตัวกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องรับลมที่กว้างขึ้น
ชุดแต่งแนวสปอร์ต จี อาร์ Inspire และอุปกรณ์ตกแต่งอีกหลายแบบทำให้รถดูเป็นตัวของคุณมากขึ้น
ช่วยระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นอีกด้วย ด้านข้างของรถปรับให้ตัวรถลู่ลมกว่าเดิม
ไม่ว่าจะอยากได้ลุคเรียบหรูลุคสปอร์ตลุคสนุกหรือสายลุยรถคันนี้แต่งได้หมด
ช่วยให้การขับขี่เงียบขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น
สรุปแล้วหากถามว่าสองพันยี่สิบหก Toyota Yaris Cross คุ้มไหม
ส่วนล้อถูกปรับดีไซน์ใหม่เน้นความทนทาน ขณะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน แถมยังดูสวยขึ้นกว่าเดิมด้วย
คำตอบคือคุ้มมากมันสวยขึ้นไฮเทคขึ้นประหยัดขึ้นขับดีขึ้นและให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าราคาที่จ่ายไปแบบเห็นได้ชัด
ด้านท้ายของรถก็ปรับใหม่หมดไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวช่วยให้รถดูพรีเมียมขึ้นฝาท้ายเปิดได้กว้างกว่าเดิมเพื่อรองรับกระเป๋าสัมภาระหลายใบได้ในครั้งเดียว
เป็นรถที่เหมาะกับยุคนี้และเหมาะกับการใช้งานจริงทุกวันอย่างแท้จริง
การเปิดปิดเบาขึ้น และมีระบบกันกระแทกเพิ่มเข้ามาทำให้ใช้งานได้สะดวกแม้เป็นผู้หญิงหรือผู้สูงอายุก็ตาม ทั้งหมดนี้ทำให้รถดูแพงขึ้นแบบรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ภายในห้องโดยสารคือจุดที่พัฒนาเยอะที่สุด ห้องโดยสารกว้างขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์พื้นที่วางขามากขึ้นเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้นานขึ้น ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อย เบาะหุ้มด้วยวัสดุใหม่ที่ทนมากขึ้น ทำความสะอาดง่ายและดูทันสมัยขึ้นด้วยลวดลายแบบใหม่ ที่สำคัญคือระบบกันสะเทือนหลังปรับใหม่ ทำให้ผู้โดยสารท้ายสามที่นั่งรู้สึกนุ่มและนิ่งกว่าเดิมเยอะ แผงคอนโซลหน้าปรับดีไซน์ใหม่เต็มรูปแบบ หน้าจออินโฟเทนเมนต์